มิงมิงมาแล้วจ้า แม่เสียงอะไรอ่ะอ้าวฮู้อยู่นั่นแหละ
เฮ้ย
อุ้ย เสียงหมาป่า
ใช่จริงๆด้วยป๊าพี่หมิงดูอยู่ตรงนู้นไง
กำลังมาเลยอะ
เขาบอกว่าต้องรีบขึ้นที่สูงก่อนแม่
เฮ้ยเดี๋ยว
เพราะว่าแม่เข้าไม่ได้
อ๋อโอเคพี่หมิงถ้างั้นไปตรงนู้นเลยไป
ไปแม่เร็วๆตอนนี้เขากำลังมาแล้วหมาป่าเร็วๆ
พี่หมิงเร็ว
พี่หมิงเร็วๆ
เร็ว ตอนนี้หมาป่ามาแล้ว
รีบไปขึ้นที่สูงก่อนเร็วๆ
ไปแล้วป๊านี่ไงที่สูงแม่จะขึ้นได้ไหมเนี่ย
เร็วๆเข้าเร็วๆเข้า ไม่รู้สิแต่ตอนนี้ลูกต้องขึ้นไปก่อนแล้วไปเร็วๆเร็ว
ไปยังไง
พี่หมิงไปเร็วอุ้ย
นี่ไป
โอ๊ย
ทันไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ย
ตายแล้วจะทันไหมเนี่ยพี่หมิงเข้ามานู่นแล้ว
ทุกคนเข้ามาแล้วเห็นหรือเปล่าเขากำลังเดินมาเลยพี่หมิงอุ้ยแย่แล้วแม่ป๋าว่าให้ลูกขึ้นไปก่อนดีกว่าส่วนเราไปหลบที่อื่นก่อนไปเร็ว ไปเร็ว
ตรงนี้ไปเร็วมา
ไปเร็ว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 
เอาทิ้งลูกไปหมดเลยเราต้องรีบขึ้นที่สูงแล้ว หมาป่ามาแล้ว
เอ้าป๋าก็นึกว่าแม่ไปหลบไกลมาหลบตรงนี้นี่เอง
แย่แล้ว ป๊า หลบตรงนี้สิแม่ขึ้นที่สูงไม่ได้แม่ปีนไม่ได้ว่าแต่ป๊าเร็วๆมาเร็วๆป๊าเร็วๆมาแอบกับแม่เร็วๆมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆมาระวังหัว
แม่เขามาตรงนั้นแหละเขาเห็นเราแม่คิดว่า
มันจะเหลือหรอป๊าเนี่ยเราจะเหลือไหมเนี่ย
วิ่งสิ แม่ป๋าไปไม่ได้อะขาตายแล้ว ช่วยด้วย
ป๊าเร็ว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 
ไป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 
แต่ที่นู่นลูกด้วย
ลูกอุ้ยลูกมิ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 เร็ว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 เขากำลังมาเขากำลังมามิมิกระโดดลงมา
ลูกลงไม่ได้ เร็วนะ
โอ้ย
ว่าแต่ตอนนี้เข้ามาแล้วนะป๊าพี่หมิงเดี๋ยวเร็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 วมาถึงเจ้าเนี่ยเขาเดินมาถึงไอ้นี่แล้วป๊าขาไดโนเสาร์แล้วเร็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 ว
พี่มิ ไปเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเฮ้ยป๊า เร็ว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 ทุกคนตอนนี้เข้ามาแล้ว
เอาพี่หมิงเร็ว
ทิ้งใบไม้ลงไปก่อน
ไม่เร็วไปเลยลูกหลบตรงนี้ก่อน
ว่าแต่ตอนนี้พี่หมิงกับป๊าหายไปแล้วแล้วแม่จะอยู่ทำไมสงสัยตรงนี้เป็นบ่อมันต้องเป็นบ่อประตูมิติแน่นอนเลยไม่ได้แล้วมาแล้ว
เฮ้ยพี่หมิง เฮ้ยนี่มันต้นซากุระนี่เฮ้ย หรือว่าเราจะผ่านประตูมิติวาร์ปมา
เฮ้ยนั่นไงรถเรา
นั่นไงอุ้ย แม่โอ แต่ว่า แม่โอ
แม่
เอาดีๆลูก แต่ว่าแม่โอ อุ้ยแย่แล้วสิ
ถ้าไม่มีแม่โอดคงไม่มีอะไร
ถ้าไม่มีแม่โอคงไม่มีอะไรกิน แย่แล้วงั้นทำไงดี แม่จะรู้ไหมว่าตรงนั้นเป็นประตูมิติ
รู้สิ
หรอ งั้น เราต้องรออยู่ตรงนี้ก่อนไหมอะ
เลย
โอเคงั้นรออยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้เผื่อ้แม่โผล่มา
แม่มาแล ว
พี่หมิง หรือว่าเจ้าหมาป่าจะตามเรามา
ไม่แม่
ไหน
แม่
เฮ้ย แม่โหตกใจหมดเลยนึกว่าเจ้าหมาป่ามันตามมา
นั่นน่ะสิป๊าจะเป็นใครไปได้ล่ะแม่เองอุ้ยทำไมพากันมาแบบไม่บอกแม่เลยทำให้รู้หรือเปล่าว่าเจ้าหมาป่ามันตามแม่ใหญ่เลยนะป๊าพี่หมิง
โอเคงั้นเรารีบกลับบ้านกันเถอะเพื่อนๆถ้ามันดึกดึกดื่นดื่นหรือว่าอยู่ในป่าห้ามไปเที่ยวเล่นกันนะเฮ้ย
อุ้ย ป๊าป๊า
เขาตามมาแล้วไปแล้วรีบหนีแล้ว ครับ เพื่อนๆยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องหมิงหมิงทีวีด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบุยบุย